สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad นะครับในปี 2023 ใน EP ที่ 28 แล้วนะครับ ก็ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยเราสอนเรื่องของ Conversion ถูกไหมครับ ยิง ad แบบ Conversion ใน EP นี้ก็จะมีการยิง ad อีกแบบหนึ่ง ซึ่งทำได้ด้วยวัตถุประสงค์ยอดขายเหมือนกันนะครับ นั่นคือการยิงแบบ Catalog ซึ่งเรื่องของการเปิดร้านเนี่ยหรือร้านค้าบน Fanpage หรือตัวจัดการโฆษณาเนี่ยอันเนี้ยมีการสอนไปแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะต่อยอดมาเลยแล้วกันว่าเราจะยิงแบบแคตตาล็อกเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ ด้วยวัตถุประสงค์ยอดขาย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตแชร์หน้าจอเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้นะครับ Facebook มีการปรับเปลี่ยนนะครับ หน้าตาตัว Facebook เวอร์ชันคอมใหม่นะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะหรอก ก็เปลี่ยนแค่ว่าเอาเมนูที่อยู่ตรงแถบมุมขวานี้นะครับ เลื่อนมาอยู่ตรงมุมซ้ายแค่นั้นเอง ซึ่งไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะครับ อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็มาที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ แนะนำให้ยิงผ่านตัวจัดการโฆษณาหรือว่าตัว Ad Manager เท่านั้นนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้มากดที่เมนูสร้างครับ แล้วก็มาที่ยอดขายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ แล้วก็เลือกแคมเปญยอดขายแบบสร้างเองนะครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่ได้ลองตัว Advantage ที่เป็นช้อปปิ้งเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ใน EP ถัดไปแล้วกัน แล้วก็ให้เราเปิดในส่วนของแคตตาล็อกนะครับ จะยิงแคตตาล็อกได้นะครับ จะต้องมีการมาสร้างนะครับ ตรงเมนูเครื่องมือเนาะ เลื่อนลงมาล่างสุดจะต้องมีการมาสร้างในส่วนของตัวจัดการการค้าก่อน ซึ่งสามารถย้อนไปดูใน EP ก่อนๆได้นะครับหนึ่งก็คือต้องมาเปิดบัญชีการค้า แล้วก็ต้องมาสร้างส่วนของแคตตาล็อกก่อนนะครับ แคตตาล็อกก็สามารถที่จะลงสินค้าได้ ซึ่งตอนนี้แคตตาล็อกเนี่ยมันสามารถทำได้ถึงขนาดว่าเอาสินค้าเนี่ยนะครับไปใส่ในส่วนของรูปตะกร้าที่อยู่ในแชทได้แล้ว ลูกค้าสามารถจิ้มตรงรูปตะกร้าที่อยู่ในแชทเนี่ยแล้วก็ดูสินค้าของเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นเพราะว่ามันอาจจะต้องทำการ upsell นะครับอ่ะพอเราได้แคตตาล็อกแล้วนะครับ เราก็มากดเปิดในส่วนของแคตตาล็อกเนาะแล้วเราก็เลือกแคตตาล็อกที่เราต้องการจะดึงมายิงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จำเอาไว้เสมอว่าทุกครั้งเวลาเราจะยิง ad นะครับ ให้เราเปิด AV Plus เสมอ เพราะว่าในอนาคตเอาไว้เผื่อโคลนด้วยอะไรด้วยนะครับ ส่วนของกลยุทธ์นะครับ ถ้าอยากจะได้ต้นทุนต่อผลลัพธ์เลย ก็เลือกเป็นต้นทุนต่อผลลัพธ์เลยก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะปิดบางฟังก์ชันลง แต่ถ้าไม่ได้มาอยากได้ราคาที่ถูกที่สุด ก็เลือกเป็นปริมาณสูงสุดแล้วกันนะครับ อันนี้ผมลองดูสักวันละ500บาทนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ พอเรากดถัดไปเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะมีเป้าหมายเดียวเลยนะครับ ก็คือในส่วนของการเพิ่ม conversion ให้ได้มากที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยเลือกยิงเป็นในส่วนของการสนทนาก็ยิงได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเกิดเราเซตแบบนี้เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะไม่เหมาะกับปลายทางเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นสีแดงเลย อันนี้อาจจะต้องกดสร้างใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเลือกแบบนี้เนี่ยจะไม่ work เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ กดสร้างใหม่เพราะว่าเมื่อกี้นี้ ผมกดสร้างปุ๊บแล้วผมกดให้ดูปุ๊บมันจะเลือกไปต่อไม่ได้นะครับ เรากดสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เปิดแคตตาล็อกขึ้นมา เลือกแคตตาล็อก เลือกแคตตาล็อกที่เราสร้างเอาไว้แล้วนะครับ เปิดAdvantage Plus นะครับ แล้วก็ใส่งบประมาณลงไป สมมติใส่ไปวันละ500บาท แล้วก็เลือกเป็น conversion การซื้อครับ ซึ่งอันนี้เขาล็อกไว้ให้เลยนะ คือพูดง่ายๆว่า Facebook จะทำการนำส่งนะครับ ad ตัวนี้ทำยังไงก็ได้ให้เกิดการซื้อให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเรายิงแบบนี้นะครับ ก็จะได้ยอดเลย ได้ยอดเลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ แล้วก็สามารถเลือกหมวดหมู่ที่จะยิงได้ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ในส่วนของแคตตาล็อกเนี่ย ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนาะ เราสามารถแยกหมวดหมู่สินค้าได้นะครับ เช่นผมอยากจะแยกเป็นหมวดหมู่หมึกแพ็ค สินค้าแผง สินค้าแนะนำ แล้วเลือกเฉพาะบางหมวดหมู่มายิงได้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้ บางคนไม่ได้อยากยิงทุกตัวเนาะ แล้วก็สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ตามปกติเลยนะครับ ก็หลักๆก็ตำแหน่งที่ตั้งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งที่ตั้งที่เป็นตัวทำเลครับ เขาปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เลือกได้อย่างเดียวเลยคือ เอาคนที่เคยอาศัยหรืออยู่ในตำแหน่งที่ตั้งเมื่อเร็วๆนี้ คือพูดง่ายๆคือเอาทุกคนนั่นเอง เมื่อก่อนจะเลือกได้เนาะ เอาเป็นคนที่กำลังเดินทางอะไรประมาณนี้เลือกได้นะครับ ความสนใจใส่ได้ตามปกติเลยครับ อยากจะใส่ความสนใจเรื่องอะไรนะครับ ก็ตามปกติเลยก็ติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้ไปนะครับ แต่ผมพูดและเน้นย้ำเสมอว่า เงิน100บาทต่อ 1-3 ความสนใจ อย่างเราเนี่ยเรายิง500ถูกไหมครับ เราก็จะใส่ได้โดยสูงสุดนะสำหรับผมนะ ก็อยู่ประมาณสัก10 ถึง 15 ความสนใจนะครับ อ่ะประมาณนี้คร่าวๆ เสร็จแล้วก็เปิดการขยายกลุ่มเป้าหมายนะครับ เพื่อให้ Facebook เนี่ยใช้ AI ในการไปดึงกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะเป็นนะครับ มาให้เรา ส่วนภาษานะครับ เน้นย้ำเสมอว่ายังไงก็ต้องใส่เป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อให้เราได้คนที่เป็น device ภาษาไทยจริง ๆ นะครับ ตำแหน่งการจัดวางนะครับ จริงๆ ถ้าไม่ได้หมายนะครับ ยิงแบบนี้เราเลือกเป็น auto เลยก็ได้ อันนี้ผมแนะนำเป็น auto แล้วกัน ไม่ได้เน้นไปเป็น real หรือเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเราเน้นยอดขาย เดี๋ยวให้ Facebook เป็นคนจัดการให้แล้วกันนะครับ ส่วน Fanpage อ่ะเดี๋ยวเราเลือก Fanpage มาก่อนนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นเพจของเจนีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเลือกปรับชิ้นงานเป็น Advantage Plus สำหรับ Catalog นะครับ ก็คืออัตโนมัติเลยเดี๋ยวมันจะไปดึงเอาชิ้นงานที่ดีที่สุดมาให้กับเราเองนะครับ ส่วนปุ่มก็จะเลือกปุ่มเป็นเลือกซื้อเลยนะครับ แล้วก็เรามีหน้าที่ก็แค่มาใส่ข้อความหลัก แล้วก็คำอธิบายแค่นั้นเอง ที่เหลือนะครับ ปลายทางก็จะมีเป็นปลายทางเป็นแบบ Advantage นะครับ ซึ่งอันนี้เลือกไปได้เลยนะครับ หรือจะเป็นปลายทางแบบสร้างเองก็ได้ก็คือเลือกไปเป็นแอป ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ไม่ค่อยแนะนำก็เลือกเป็น Advantage ไปเลยจะได้จบนะครับ แอปตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะไม่ได้มีผลอะไรนะครับ no app ไป แล้วก็ เสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหานะ แต่ถ้าเกิดเป็นปลายทางอย่างอื่นเนี่ย จะเลือกเป็นปลายทางเว็บไซต์ก็ได้ แล้วก็สามารถเลือกเป็นปลายทางแบบ ใช้การตั้งค่าจากแคตตาล็อกได้นะครับ ปุ่มเลือกเป็นเลือกซื้อเลย เพราะว่าเน้นให้คนเนี่ยคลิกเข้าไปซื้อเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งที่ ยิงแล้วมีโอกาสที่จะได้ยอดขายเลย 100% นะครับ แล้วเสร็จแล้วที่เหลือก็กดเผยแพร่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนี่คือตัวอย่างการยิงแบบแคตตาล็อกสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาลองนะ บางทียิงข้อความแล้วอาจจะไม่ work บางทีมายิงแบบนี้แล้วอาจจะขายได้เลยก็ได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับ เป็นชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษ search ได้หมดเลยนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ ช่องทางต่อมาจะเป็น Line @nattawut854 นะ ก็สามารถ follow ได้เวลามีคลิปอัปเดตขึ้น YouTube ปุ๊บผมจะ broadcast ให้คนที่อยู่ใน Line เนี่ยได้เรียนฟรีก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเปิด TikTok ส่วนตัวแล้วนะครับ ชื่อนี้เลย Nattawut Puphet หรือ ID ตามนี้เลย มากด Follow ไว้ได้เลยครับ ไม่เสียใจแน่นอน แล้วก็ผมเปิดในส่วนของกลุ่มฟรีด้วยใน Facebook หลายคนถามคุณณัฐวุฒิมีกลุ่มฟรีไหมมีครับ ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรีนะครับ สามารถมากดขอเข้าร่วมได้เลยนะครับ ฟรีนะ มีเงื่อนไขอย่างเดียวเลยในกลุ่มก็คือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขาย นอกนั้นตั้งคำถามได้หมดเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมาช่วยกันตอบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Facebook ส่วนตัว ชื่อนามสกุลภาษาไทยแบบนี้ Nattawut Puphet ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend มาได้ แต่ถ้าเพื่อนเต็มกด Follow แล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายคงขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของ Fanpage เป็นชื่อนามสกุลภาษาไทยต่อด้วยชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษแบบนี้ คนตามประมาณเกือบ 300,000 แล้วนะครับ สามารถที่จะมากดไลค์กดติดตาม กดติดดาวกดเป็นรายการโปรดกดแม่งทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าเวลาอัพคลิปฟรีก็อัพลงที่ Fanpage เวลามีบทความฟรีๆก็ลงที่ Fanpage นี้เท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียเพื่อให้เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ